สวัสดีครับ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน จ้ะ ด้านหน้าเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นเป็น
ไก่นั่นแหละ
จำเป็นอีกซองหนึ่ง
ไก่ไผ
จับขึ้น
ซัมยัง
อืม หันหน้ามา หันหน้าซองมา เบิดซองซอง นี่ก็จะเป็นมาม่าเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
รสเผ็ด
จากกรุงเทพของพี่สุพี่สุเป็นฝากมาให้เด้มื้อนั้นที่รีวิวเนาะ
อันนี้เป็นมาม่าเกาหลีเหรอแม่นบ่
ก็บ่ได้มีโอกาสสิได้กิน น่าสิแม่น
เกาหลีหรือไทย นำ
มื้อนี้ก็มีโอกาสว่างก็สิมา กิน
กิน
วันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสิเบิดอายุแล้ว เดือนหน้า
มาม่าถึงมันเบิดอายุมันก็ บ่เหม็นเน่า อาจจะเป็นครั้งแรกของเราที่
มาอ่านว่า กึ่งสำเร็จรูป
สิได้กินได้ซิม
สูตรเผ็ดมาก ครั้งแรก ของเฮา
ก็สิเป็นครั้งแรกของเราสิได้กินว่ามันแตกต่างกับ
มาม่าธรรมดา
ของไทยของลาวจั่งใดเนาะ
ต้มยำกุ้ง
อ่าแต่ว่าของไทยก็บ่มีเผ็ดนะที่ต้มยำกุ้งก็บ่ได้เผ็ด
อืม
ก็ธรรมดาแต่เขาบอกว่าเนี่ยคือเป็น รสเผ็ด จัดเผ็ดมาก
อืม
สิลองซิมเบิ่งมันเผ็ดจั่งใดเป็นครั้งแรกของเราที่สิได้กิน
อืม
เนาะ
อืม
แต่ว่าห่อใหญ่นะห่อใหญ่
อืม
ใหญ่เกือบสองเท่าอ่ะ
อืม
เขินบิ๊กเลย
อืม
รสเผ็ดนั้นเป็นอีหยังเป็นต้มยำบ่หรือเป็นอีหยัง
จัก ก็บ่เคยรู้ก็สิได้เฮ็ดนำกันนี่แหละ
เนาะบ่เคยกินมาม่าอันเกาหลงเกาหลีจักเทื่อ
อืม ก็จินตนาการว่าเรานั่งกินอยู่เกาหลี
เขาว่าเผ็ดแต่ว่าจักมันเป็นรสชาติหยังนี่บ่รู้ว่าต้มยำหรือเป็นอิหยังก็บ่
มักพริกเลยหั้นน่ะอืม
อืมเป็นรสหมักพริกมันบ่แม่นรสหมูสับรสต้มยำ
<laughs>
รสพริก ข้ามโอ้ย มันคือเส้นบ่ยาว
ปิดแก๊สก่อนเป็นยังเฮ้ย ปิดหัวผม
คือเส้นใหญ่แท้
บ่บ่ อันจักสิ เติมน้ำลงพี่น้องเอ้ย เราบ่มักกินแห้งนะครับ น้
เขาจะเอาไว้ใส่ลาย
ำบ่เอามาใส่ให้ข้อยอีกข้อยนะ
อ้าว
จริงๆนี่ว่าสิตักหมดออก
พอแล้วใส่น้ำลายตรงไหน
เอามาใส่อีกเฮ้ยน้ำนะ
หอยใส่ลาย
เอาน้ำมาใส่ให้เขาอีกนะ เธอไม่ใส่ก็แล้วแต่เธอ โอเคพอแล้วก็สิปรุงพี่น้องบัดนี้ เนี่ยยังใส่อยู่ เป็นตาสิเป็นอย่างไร <laughs> กินอย่างสัญญาแค่นี้แหละมาเลย
เครื่องอ้าย
ไป
อันนี้คือน้ำพริกล้วนๆ
คือดำปื้อๆในนั้นวะ
น้ำพริกเผา บ่แม่นเผ็ดได้จังได อย่าบอกเลยอันนี้ก็เป็นพริกอีก อ๋อเครื่องปรุงมันมีสองซอง อันนี้ก็จะเป็นหอมซื่อ หอมกับในงา คล้ายๆอหย่างเขาเจ้าราเมง อันนี้เป็นสลายครับอัน ในงาขาวพี่น้องเอ๋ย ปรุงสีของเธอ
บีบลงให้ซันเร็วๆบีบลง <laughs> พี่น้อง
เบื้องหน้าตาคือสิ บ่แซ่บคือของไทยเฮาเนาะพี่น้อง
สูตรเผ็ดมาก
อันนี้
บ่แซ่บก็จะพาวิจารณ์โอ๊ยห่วย
บ่สีสันนั่น
อย่าไปว่าวิจารณ์แซ่บหรือบ่แซ่บก็ได้ รีวิวก็คือรีวิว มันเป็นจังไดก็ได้เผ็ดบ่หรือบ่เผ็ด
อันนี้เป็น ในงากับสลาย
อ่ะซาวดูสิ ของเราใส่น้ำหลายโพดบ่พี่น้อง เราต้องการน้ำ
อายา
อืมฮึ ดำปื้อๆ
ที่ดำนี่คือน้ำพริกเผา
ลอยไปอยู่ทางล้างบ่ลอยมันกินบ่ได้ดอกเพชร
ต้องใส่กระต่ายไว้
ร้านก็อยากมาเนี่ยโอ้ย มายืดอึดน้ำลายน้ำเอือกเอือกอยู่
ซิมดูซิ
แม่เอิ้นไปแม่อีน้อยนี่แม่
โจมากินใหม่วะ
อายา
อ่ะพี่น้องมาเลย น้องเห็นพาเอาลงซะก่อน
บ่กินก็อยาก
เบิ่งมันสิเป็นอะไรคืออันปีนั่นนะ มันสิเห็นข้างปากโป้อยู่บ่
ใส่หมักถั่วลงไปพี่น้อง
แต่ว่าตัวนั้นนะมันมันมันบ่เผ็ด
เพิ่มผัก
ปานใด
ซีมแล้วคำหนึ่งเผ็ดจี๊ด
ว่าอีหลี
เออ
ก็จะกินได้ไหมนี่
เผ็ดแต่รสชาติไม่เข้มข้นเท่าไหร่
บักซีนบักซีนบักซีนนะ
เพิ่มผักพี่น้องเลย
เผ็ดมากสัน
ก็สมชื่อว่าเผ็ดมากแต่ว่ากินได้อยู่ก็บ่ถึงขนาดว่า
ตำมะหุงสันเผ็ดกว่านี้ยังกินได้
เออ ตำบักหุ่งเผ็ดกว่านี้
เราควรเปิดพัดลมไหม
ก็หันมาสิ
อ่ะก็เลยเปิด
คืออะไร
อ่ะพี่น้องเริ่มเลยเริ่มบัดนี้เด้อ
แต่ว่าเส้นใหญ่ๆ
กลมหนึ่งคน กลมกินเลย จะผ่านไหม บ่วงเป็นบ่วงบ่วงมะลิงเลย
แต่ออก
มันยังเผ็ดอยู่เนาะ
คิดว่าจาง
อืม
มันออกหวานๆน่ะ
ต้องเข้าไปบ้านเลย
พี่น้องจ๋าได้เวลาแล้วจ้า
สังเกตเบิ่งเส้นจาก
แข่งกัน
จากที่เป็นสีขาว
ทำนะทำยางบ่
มาเลย
สปอร์ตนะ
กินแบบนี้
ว่ามันห่อนเนาะ
ทำเลย เราเห็นอยู่บ่ห้อยดำๆในก้นนั่น
อืม ได้รถนะ
เจ้า
ตัวว่าเป็นอะไรเหรอ
อาจจะเปลี่ยนมือเขา
เส้นมันน่ะ ยังข้าวข้าวเปียกเนาะ ว่าบ่
ไปทางนี้
สูตรเผ็ดมากสัน
ไปไปแล้ว
น้ำก็บ่กินมัน
เผ็ด เผ็ดสมคำล่ำลือ
อืม หมูเพชรทรงสั้นสิเพชรย้อนหลังหมูทรง อืมเฮ้ย
มันเป็นพริกเผา เผ็ดอยู่
อ้าวตอกเนี่ย
อ่า เละกับบ่ถือบานนี่ตอกอามา
ตอกยังอันนี้นะ
เอาลงไป
ตอกฟ้า
ตัวแรงเอา
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเลย
อืม
ตอกฟ้า
ว่าแล้วเพชรย้อนหลัง
อ่า
เอาห่อนบ่ล่ะ
สองคน
ตายโลเละกับบ่ถือ
สองตัว
เอาห่อนปากบ่ล่ะ
เดือนมาเบิกเงินเลยเนาะ
ถ้าเปรียบเทียบ
เพชรย้อนหลัง
กับรสชาติที่เคยกิน
ผูกแพนแล้ว
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ตัวได้พันสอง
เป็นยังไง
สองพันเบิดสองพันสองเบิด
เอ้าเมื่อกี้น่ะบ่ได้เพชรได้
เอาไปเอาเลย
มันเพชรย้อนหลัง
งานเขาเละนะ
ก็สดน้ำบ่ได้แล้ว
เอาใจเงินไปเร็วเฮาเลย นี่อยู่หาสิพันแหละ
โอ้ยจ่ายจ่ายรอบได้ของเราหน่อย
ยังว่าเอาเราไปอย่างหาสิพัน
แต่จะเล่า
น้อยน้อย น้อย
แต่หาสิ้นเดือนของเงิน
บ่เปิดเพลงนะ บ่เห็น พี่กล้องอยู่พี่ อืม
เผ็ดบ่เผ็ดแต่เผ็ดอยู่
อืม มันมังถั่วนะ
มันจะดีดใส่ตา
อ่ะ
เผ็ด พูดถึงรสชาติก็ ธรรมดาเนาะ แต่อันเผ็ดอยู่
เอาตรงๆเด้อนี่ จะตรงๆ รสชาตินะสู้ต้มยำกุ้งบ่ได้ดอก
หมายถึงสู่สู่ของไทยบ่ได้
หรือความที่แบบว่า อืม หรือความที่แบบว่าเราเคยกินแบบนี้เนาะ
มาลูก
มันก็แม่นแล้ว
ป๊าดจนออกจนออกฮ้อนเอิก
เออปันเรื่องยองมาโต๊ะมา
เอาลูก
ถ้าว่าเป็นเขา มันก็สู้ของเขาบ่ได้เพราะว่าเขากินรสชาติแบบนี้เนาะแม่นบ่พี่น้อง
อืม
เรื่องมามันกระเบิด
คล้ายๆคือกับข้าวอะล่ะกับข้าวบ้านเขากับข้าวบ้านเฮาก็แตกต่างกัน
โอ้ย
เขากินแบบนั้นเขาก็แซ่บแบบของเขา
อืม
เราเลย
รสชาติของเขา
เจ้าบ่เอาไป
เหมือนอาหารเกาหลี
ว่าไม่ว่าไม่จะว่านั่นนี่เรื่องเรา
เผ็ด เอาเกาหลีมันกินเผ็ดปานนี้
ก็ไม่ยังก็ให้
ของเฮา ไม่เก็ต
คิดว่าจะมีแต่ญี่ปุ่นเนาะกินเผ็ด
เลขนะ
เราก็บอกนะเรา
ไปย้อนหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ใหม่
เราบอกเขาออกไป น่าอะไร
มันจุกติไข่
จะ
เกี่ยวเขาได้ไหนเนี่ย
อี
ฮะ
ไอ้ที่ให้
เออจะไปเกี่ยวกับจ้างแทนดอก
ใส่หมักถั่ว
ที่ให้
อืม
เอาแดงแต่หลังโบแดงเกี่ยวไอ้เขาเกี่ยวว่าไป
เยอะ
ข้าวเดียวที่ให้ แต่ตู้ตู้ของเรา
เปิดน้ำก่อน
อันหนึ่งไม่ได้ไง
ฝรั่งแบบใหญ่
ห้องสิบหก
เอออะไร
ห้องสิบหกเด้อ
เอออะไร
แต่รสชาติมันสู้พวก
สี่ห้องสิบหกแล้ว
ต้มยำหรือหมูสับบ้านเฮาบ่ได้
ไหนหมดเนี่ย ที่อยู่คือแดงจ้ะ
มันจะออกจืดๆเน้นเผ็ดอย่างเดียว
พี่ บ่เอาเลยเด้อพี่เด้อ พี่เอ้ย ขอบคุณหลายๆ
สองพันสอง
เพิ่นว่าอยากให้มาซิมเบิ่งว่ามัน
เออ
ส่งมาให้ซิม
เผ็ด
โอ้ละสองพันสองต้นแม่ไว้
เห็นว่ามักเผ็ดกันก็เลยส่งมาให้ให้กินเบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณพี่เพิ่นเทื่อน
เออ
ตอนแรกว่าตำบักหุ่งเผ็ดกว่านี้ยังกินได้เลยค่ะ
แต่ว่า เป็นครั้งแรกของเฮาที่ว่าได้ซิมได้รู้รสชาติว่าเป็นจั่งใด
คือมียาก่อน มันถือเลขแหละแล้วมัน
ก็ยังเผ็ดคือเก่า
แต่ว่าเด็กน้อยนี่กินบ่ได้แน่นอน แต่สำหรับผู้ใหญ่ก็
ยังน้อยกินหมดแล้วก็ได้มัน
กินไปกินไปเผ็ดเลยอะไร
มันนั่งเผาอยู่นะนั่งข้างๆนะเห็นบอก
ต้มแห้งก็ให้มา
อยากแล้วนะ อ้า
ไก่ ตัวมาให้
สิ้นเดือนครับพ่อเป็นไง เป็นเดือนไหนนะ
บอกงัว
สิ้นเดือน
เฮ้ย เดะปากมาดู
ปากแดงเลยครับ สงสัยเสียเลยเอาเกลือโปะ <laughs> มันออกฮ้อน
ลงจะเอา มันตกไข่เยอะเลย
สังเกตเบิ่งเส้นเส้นขนาดเส้นมาม่าเนี่ย มันเป็นเส้นสีขาวมันบ่ได้เส้นสีสีเหลืองคือบ้านเฮาเป็นเส้นสีขาวแต่ว่าพอมาถึงน้ำมันจนเป็นสีแดง
ด้วยความที่แบบว่า
น้ำมันสบายเนาะ
อ่ะบ่อยากทำลายน้ำใจพี่เพิ่นน่ะนะ
น้ำมันสบายเหรอ
โอ้
โอ้
ปีแรกนี่คอยจะจัก
เผ็ดก็ทน
คอยจะจักเอา เอามาแต่เพื่อนเจ้า เอาเรือเหอะมา
ฆ่าฉันเถอะ
เอาทิ้งไข่
สม
ใส่ไปซัก
สมคำว่าสูตรเผ็ดมากอีหลี
สดซองคำแรกบ่เผ็ด อีหลี
ไปซักเอาลง
เกี่ยวกับทุกคนเนี่ย
มาพี่เนาะลงมาวะ
และตั้งใจโอง
วะ ไอ้เบิร์ดบอก
ซักเอาเรื่อย
เอาเราทำกินลูกหนึ่งดู
วงลงเหรอนะมันจุกก่อน
รีบกินเลย
ผู้ใดกินมาม่ารสเนี่ย แนะนำ ให้เอาน้ำเย็นหรือว่าของหวานตั้งไว้ข้างๆนะ
โอ๊ย บ่นะ
แต่ว่าพูดถึงรสชาติมันก็ พอกินได้ แต่บ่ถึงขนาดก็ว่าแซ่บ
โอ๊ย อืมโอ๊ย โอ๊ย
คือบ่เอากระติกน้ำเย็นมา บ่
โอ๊ยเหี้ยซ้ำ
คือบ่เอากระติกน้ำเย็นมา
โอ๊ย เป็นรอบครับใส่ปาก ฮะ
อ่ามันมิ่นมันขั้นมันค่ายมันตุ่มลงมาเลยตลอด
ฮะ โหดพออืม
เอามาให้ลุงไงเนี่ย
ยัง
ก็ให้ลุงยุบ
โอ้ยลุงทำมากินหรอกมิ้น
ปากโตนะเฮ้ย
ให้ลุงยุบเอาละเอามาโอน
ไปพอดีกิน
เอาเร็วๆมาเช่นนั่นนี่
ให้ลุงยุบเอาละเอามาเนี่ย
ยัง
ใคร
อืม ไปก่อนลูกเอาไปก่อน
ไปงามงามเลย
เอามาซื้อแล้วก็เช่นกินเองหรอก
กินฮอตบ่เบิดซ้ำนะ
กินทำไมล่ะเจ้า
อืม ไม่ไหว
กินข้าวกับหยัง
แกงไก่
เป็นความ
เดี๋ยวเจ้าไปจ้างนะ
กินข้าวแกงไก่
โอ้ย
นี่อย่างนั้น
ไปเอาแล้ว
กินหนึ่งมันจัง ซอยได้ มันอีเพิ่ม
มาไปที่ตัวมึง
มันอีเพิ่มช่วยชีวิตฉัน
ไปเถอะมาใส่ตัวมา
ก็ติดหอยมาเรื่องเรา
ว่าไข่ยังไง
หรือมาไว้ก็
คือหน่อย
ขอบคุณพี่น้องติดตาม
หน่อยไหน
ตัดเล็บด้วยนะคือ
แต่ตอนนี้มันเหี่ยว
เบียร์ขึ้นมา